My quiver is never full.
เออ
Fight!
ตูเล่น Valorant ก็ได้วะ
Deep breath.
ตูเล่น Valorant ก็ได้ ไอ้ปกเวง <laughs> ไอ้ครับจีแม่งเข้าไปได้ โอ้โห เอ้า กินอยู่ โอ้โห ยังไม่ได้ยิงคน เมื่อกี้มือ แถบหน่อย อุ้ย วันแถบ
Defeated.
ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน แม่งดักจุดเกิดด้วย เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย คิวเดียวก็เอาวะ อู
Enemy down.
้ headshot อู้
Gone.
อู้หู headshot อีกอะ headshot ได้อีกอะ ดีจัง ขวาขวาขวา หลังหักเลย
Dominating.
อู้ ไม่ได้หัวคมๆเลยเมื่อกี้ อุ้ย อุ้ย ได้ เดี๋ยวเล่น AK ด้วยนะเป็น อุ้ย เดี๋ยวเล่น AK เป็นเพื่อนได้เลย จัดไป จัดไปไอ้ชาย ก็ยิงหัวได้แล้วอะครับ <laughs> ทำเป็นห้าวในเดธแมทพอเล่นจริงๆก็ยิงไม่ได้สักตัว เฮ้ย มาขวางทำไมวะ <laughs> ขวางเราทำไม แม่งชอบ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ย นี่จะแกล้งผมใช่ไหมเนี่ย <laughs> เปิดหน้าซื้อของทีนี่ตายเลย
Thug.
ไปช่วยดีกว่า
Captain killed.
เดี๋ยวนะมัน อุ้ย <laughs> ขวางอ่ะ
10 kills remaining.
มึงก็ขวางกูจัง ปืนดีด ปืนดีด ให้ตาย มา อยู่นี่ อยู่นี่ อุ้ย โอ้ กูโดนดักจุดเกิด โดนดักสปอนคิว
No more.
5 kills remaining.
ซ้ายซ้ายซ้าย โอ้ย
Kept them killed.
เอาเวลาชอบนิวลั่นไปโดนปุ่มเปลี่ยนภาษาเว้ย
Silence.
Silent แต่ปืนกูเสียงดังมาก มันบอก Silent อุ๊ย อดแหบหัวเลย
One kill remaining.
ว้า เดี๋ยวปูบึ้ง ปูบึ้งอย่า มาเล่นบอมดีกว่า โอ้ย โอ้โห skin ปืน
Match found.
มันสวยยังไงวะ กูไม่เพียนซื้อไอ้เหี้ย skin ก็บอกก็ผ่านนะมึง มันแย่งตัวกูเล่นแล้ว เดี๋ยว นี่เลยฟินิก เอ้ย อยากเล่นพ่อแชมเบอร์มากเลย เอาจริงก็ คนเขาชอบเรียกอะไรนะพ่อแชมเบอร์อ่ะ เออ ไม่พูดดีกว่า สวัสดีฮะ คุณผู้ชมทุกท่าน มาแล้ว โอ้มาแล้ว สายเฝ้าดีๆ
Reyna, there are better ways to survive than your path.
เรน่า
I'm so ashamed.
เรน่า
Pobre de mí. How will I live with myself?
ป้าเลน่า วันแถบไหม
Reloading.
เอาบอมไปไม่เล่น
Turret out.
Scanning ahead.
โอ้โหสแกนเลยนะพ่อคุณ
Going up. Watch your eyes. Flash.
Enemy spotted. C.
Careful now.
เอ้ย ขอโอ้โหปืนพกแม่งโคตรสวยเลย ที่อยากได้ว่ะ ซ้ายซ้าย
Embarrassing.
เกือบเก็บได้ แล้ว
One enemy remaining.
เอาเลย เอ้ยเศษสวยงามขอกินหัวอีกทีหนึ่ง
Plant.
อ่ะสวยงาม
Placing swarm grenade. Your tactics fail.
เอ้ ย มึงจะฮิวใครครับ
Stay on their trail.
อีมันต้องเป็นเดว คนจริงก็เล่นเป็นเดวเข้าใจไหม ไม่เอาไม่เอา
Placing sentry.
อันนี้ดีกว่า ยิงมันกว่าเยอะ แวนเดลอะยิงมันกว่าไอ้บ้า กรอบมาก
Scanning ahead.
Going up.
ไป
Flash. Watch your eyes. Our spike carrier's down.
Gone.
Spike down, C.
Shot down.
Last player standing.
เอ้ยยิงไปโดน
Spotted A.
ยิงไปโดน สวยแล้ว
Good.
อร่อยจริงๆถั่ว
Let them try to get through me.
เงินไม่พอ
Need a drop.
<laughs> มันต้องกระบอกนี้ ต้องกระบอกนี้ดิวะ ไอ้เอาบอมไหมเราเล่นทำไมไปเลย ต้องกระบอกนี้ไม่ต้องกระบอกนี้
Our spike carriers down.
Spike down C.
กล้าบวก
One enemy remaining. Last player standing.
เอาเลยเอาเลยคิวจอยโอ้โหเอ้ยสวย <laughs> ช็อตกันนี้มันดีจริงๆ
Soba, be a and find them for me.
อะไรวะ กระบอกเดิมเชื่อมั่นในกระบอกเดิมครับ